เอาครับ มาเบิ่งวิธีสานมวยครับ มวยนี่ก็ ก็คือหวดนี่แหละครับคล้ายๆกับหวดแต่ว่าเอาเอิ้นว่ามวยมันมีอีกลักษณะหนึ่ง คันหวดนี่บ่ได้อุดก้นเนาะตา อันนี้มันมันเป็นเป็นมวย
สารสั้นเดียวเท่านั้น
อืม
หมดเลย
อันนี้สองสั้นเลยจิ
สองสั้นเดียว
นะโอ้
อุดกุ้น
นี่ครับมาเบิ่งวิถีบ้านเฮา การที่สินึ่งข้าวกินมันต้องมีหวดมีมวยเนาะ อืมอ่าต้องมีอุปกรณ์แนวนี้ครับ อันนี้เราเริ่มก่อ ส่วนอุปกรณ์เราจัดไว้เรียบร้อยแล้ว ปุ่นมีแต่ตอกเรื่องขี่ตอก ไว้ถ้า จุดไฟ ล้น เวลาเฮ็ดแล้วแล้ว กำลังจัด จัดลายเอิ้นลายหยังน่ะตา
ลายอย่างลายสองเนาะ
ลายสองติ
บ่ในสารมันรู้จัก
เคยสานอยู่ลืมแล้ว ฮอดบ่แล้ว ฮอดบ่ได้ใส่ก้นสานได้น้อยเดียวก็ติบอ่ะ
สารว่าเขานำสารหนึ่งคือน้ำเหนียวนะนักเรียนสารจะเป็นนักเรียนด้วยเนี่ย
อืม เออ
จื้อได้จ้ะคุณวะ
เออผมไปเลี้ยงควายเลยผมหัดสานน่ะได้กระติบหน่อยนึงแล้วล่ะไปใส่ข้าว นอกจากนั้นมาบ่สานอีกเจ้าวะ บ่มาทางนี้ดอกนะว่าหั่นน่ะ
มาแล้ววันนั้นมาสนใจยังไหม ก็ยังจามลายไออะไรนอนเล่นอยู่วันนั้น บ่เดียวนะ
วิธีสานมวยนึ่งข้าว
คนเห็นนั่นว่าเราสนใจมีคนสนใจว่า
ก็สนใจกว่าอัดกรอบพระอยู่ อัดกรอบพระบ่ค่อยเบิ่งหลายดิ อัดกรอบพระแบบ กระจกใสน่ะบ่เบิ่งหลาย
ไปไทยคือกันดิ
ถ่ายอยู่เด้อ ถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตไว้เป็น หนึ่ง สอง สามไว้อยู่
โอ้
บ่ค่อยได้ไปถ่ายอิหยังทางใดดอก ค้าเฮ็ดแต่ลอกแต่ผัก <laughs> ลอกแต่ผักซอยอีแม่ พอได้ ซื้อปลาทูไปใส่บาตรนั่นแล้วว่า
แม่นเนาะกูว่าเฮ็ดอันนี้สารกูพอได้
เออ
ซื้อน้ำมัน
โอ้เสียฉันเราจะใช้มันหรอกฉันว่าจิตแม่นเบิดเนาะติ
ถึงวัดแมวแล้ว อืม
เออ ได้อยู่เด้อที่หน่วยละเท่าไหร่ล่ะตา ขาย
หายด้วยละร้อยกว่าบาทนะร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ
คือบ่มี อันแล้วแล้วบ่เนาะคนซื้อดีหลายเลยบ่มีอันแล้วๆให้เบิ่งเนาะอันเสร็จ
โอ้ยในเงี้ยถูกเลย
เจ้อ๋อ มีหลายอยู่แล้วติ
มีอายุ
โอ้เพียบปานใดให้เบิ่งก่อนเด้อครับเนี่ยมีทั้งกระติบข้าวมีทั้งมวย
มันจะแล้วแล้วบ่แล้ว
นี่ ขายครับเราขายเฮ็ดขายแล้วครับเนี่ยครับนี่กระติบข้าว อันนี้นี่เนี่ยมวยลักษณะนี้ครับมวยนี่มวยหนึ่งข้าวนะครับ เรียบร้อยอันนี้เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้ว มวยนึ่งข้าว มันคล้ายๆหวดแต่ว่ามันเป็นก้น แต่มวยนั่นก้นหวดนั่นมันเป็นอุลุดลงมาเลย
แค่นี้มันไม่ถูกมาหวดว่า
เออ
หวดยังใบละยี่สิบบาทถึงก็แม่
เออ หวดไปละยี่สิบเนาะเนาะอันนี้ร้อยยี่สิบนะมันสิทนกว่ากันเนาะ
ทนมาสามปีแล้วเนี่ย
อ่าครับ เอ็ดเป็ดช็อตเป็นช็อตนะครับ อี พี หนึ่ง อี พี สองไป โอเคคลิปนี้เท่านี้ก่อนได้ครับเออ สวัสดีครับขอบคุณครับ